We can take this ride wherever it goes. As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me?
มีใครเคยเป็นไหมว่าเราตื่นขึ้นมาวันหนึ่ง อยากลองใช้ชีวิตแบบ slow life ดูบ้าง ไม่ต้องรีบ ค่อยๆกิน ค่อยๆเดิน ซึมซับบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้าให้นานที่สุดอะ ถ้าจะให้นึกสวนสาธารณะในนิวยอร์กอะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก central park เป็นที่ที่คนชอบมาวิ่ง มาใช้ชีวิต slow life มานอนหลับพักผ่อนหรือว่าจะมานั่งเมาท์มอยกับเพื่อน เริ่มจากการทำทรงปิกนิกก่อนเลย ก็จะมาเลือกซื้อพวกดอกไม้ prop ต่างๆ อะไรใดๆที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงข้าม central park ไปดูกันว่ามี prop อะไรบ้างที่จะมาจัดถ่ายรูปปิกนิกกัน
Baby, I've been tryna open up. We got a path to Nirvana. Tell me, do you wanna cross that bridge? Saying it's about
นี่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 อันนี้จะเป็นเบอร์รี่
การทำทรงวันนี้นะคะ นอกจากเราจะมีตะกร้าจากพี่ออยแล้วเราจะมีผลไม้และดอกไม้ด้วย
ใช่
รอค่ะ ในเรากำลังจะเดินไปปิกนิกนะคะ จุดที่ไปก็คือนี่ ปีที่แล้วมาแล้วมันสวยมาก แต่ตอนนั้นอากาศเย็น ตอนนี้อากาศร้อน เราจะมาดูว่าเราจะทำทรงได้ตามที่เราคิดหรือเปล่า <laughs> สรุปสรุปคือสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า มากถ้าอากาศดี หาทำอยู่เหมือนกันนะ แกะก่อนนะ การทำทรง อันนี้ต้องแกะออกมาเลยปะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
จบการหาทำในวันนี้ ร้อนมากเลย
Shellfish อ่า อันนี้
โอเค เอาเหอะ เอาประมาณว่ามันคือ oyster
เป็น oyster ฝั่ง East Coast
เป็น oyster ฝั่ง
East Coast ก็คือฝั่งนี้ฝั่งให้เราอยู่
ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณมีประโยชน์มาก
อันนี้ ceviche นะคะ
ตัวละ สามจุดห้า กับ สาม ดอลลาร์
อ่าสามจุดห้ากับสามดอลลาร์
แต่ถ้า happy hour ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า ซึ่งหมดไปแล้วเมื่อ สิบนาทีที่แล้ว
เออจบ
อ่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมากินร้าน brunch ที่ดังนะคะ เพราะว่ามีคน local หลายท่านแนะนำมารวมถึงรุ่นพี่ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวรุ่นพี่ของเราจะมานั้น ชื่อร้านว่าซาร่าเบธนะคะ ก็มีอยู่หลายสาขาในนิวยอร์กเลย แต่ว่าอันนี้มาสาขาสาขาอะไรอะคือมีหลายสาขามากในนิวยอร์ก แต่ว่านี่เบลมากินสาขา Park Avenue นี่คือเมนู all day เขานะ เดี๋ยวจะดูอ่ะอันนี้แหละ ไหน appetizer สลัด อันนี้นะคะเป็นน้ำส้มราคาเก้าเหรียญสองร้อยเจ็ดสิบบาท ก็ รสชาติมันเหมือนปลอมแต่ทุกคนบอกไม่ปลอมอะเลยไม่รู้ว่าสรุปปลอมหรือเปล่า นี่นะคะ Smoked salmon eggs Benedict อันนี้เป็นแฮม อันนี้ยี่สิบสี่ดอล ส่วน this one เป็น crispy chicken ปะ
ไก่ไก่
ไก่ทอด แล้วก็มีเป็นไฟด้วย
วันนี้ทั้งวันก็ไม่ได้ถ่ายเลยช้อปปิ้งทั้งวันขอตัดไปพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะ
ดูดิเมนูมื้อเช้าเราจะกินเป็นผลไม้นะ ดีท็อกซ์สุดๆ อันนี้เป็น blueberry madness เขาก็จะใส่บลูเบอรี่สตรอเบอรี่กล้วย แล้วก็เป็นน้ำแอปเปิลนะคะ ก็มีแค่นี้เลยจริงๆ อันนี้คือมันเหมือนแบบ ที่นี่เขาน่ารักมาก คือมันล้นใช่ปะเขาก็ใส่ถ้วยให้เพิ่มอีกนิดนึง อร่อยอ่ะ อร่อยจัง อร่อยเลยอ่ะ คือมันเป็นแบบ combination ที่แบบ best combination มาก เพราะว่าเขาใส่บลูเบอรี่ใช่ปุ๊บแล้วที่เนี่ยเขาดีตรงที่เขาใส่บลูเบอรี่แบบ ไม่ใช่ frozen บลูเบอรี่นะคะทุกคน เป็นบลูเบอรี่สดเลย real มาก รสชาติมันจะแบบหวานอ่ะ คือถ้าเป็น frozen มันจะมีเปรี้ยวบ้างใช่ไหม เขาไม่ใส่น้ำตาลนะ แต่ว่าเขาใส่เป็น apple juice ซึ่งเราคิดว่า apple juice มันน่าจะมีน้ำตาลเยอะอยู่ ถ้าเป็น apple juice แบบเป็นน้ำ apple juice นะ อาหารเช้าของอีฉันก็จบอยู่แค่นี้นะคะ แต่ว่า คุณบาสสั่งอะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดเลย
มันก็เรื่องของผม
อะไรเนี่ยอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไก่ทอดว่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะพาทุกคนไปดู American Museum Natural History นะคะ มันเป็นคล้ายๆ museum ที่ดังมากๆที่นี่ เพราะว่าเขาเคยเอามาถ่ายหนังเรื่อง Night at the Museum แล้วก็ข้างในมันก็จะเกี่ยวกับพวกสัตว์ต่างๆ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แบบยุคไดโนเสาร์อ่ะ ซึ่งอีฉันชอบเรื่องสรรพสัตว์มาก เคยไปที่ออสเตรียแล้วแบบ ชอบอ่ะ ที่นี่ก็คล้ายๆกันแต่ว่าน่าจะมีเยอะกว่า ทุกคนน้องตัวใหญ่มากนี่ไทแรโนซอรัสเล็ก คือจะบอกว่า นี่ของจริงนะคะเนี่ยคือเขาขุดพบ นะ ใหญ่มาก นี่จะเป็นไทม์ไลน์ของยุคเนาะคือตอนเรียนต้องท่องอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยนี่ฉันจบเศรษฐศาสตร์ทำไมฉันต้องท่องอะไรพวกนี้ Paleozoic Mesozoic นี่นะคะ จับจนพรุนหมดแล้ว ถ้าเป็นเมืองไทยนะเบลคิดว่า ต้องมีแป้งติดอยู่ตามขอบแน่นอน แต่ที่นี่อเมริกาแล้วจ้ะเมื่อกี้ดูคลิปวิดีโอใช่ป่ะเป็น วี ที อาร์ เขาเหมือนบอกว่าสัตว์ทุกตัวบนโลกนี้มันเริ่มมาจากวิวัฒนาการคือแบบเป็นสิ่งเดียวแล้วรวมแยกออกมาเป็นประเภทว่าอันนี้เป็น reptile อันนี้เป็น mammal อันนี้เป็นแบบอะไรใดๆอย่างเงี้ยแล้วก็มนุษย์คือแบบมีบรรพบุรุษคือถ้าเกิดว่าสัตว์ทุกตัวมีบรรพบุรุษตัวเดียว แบบประเภทเดียวกันแล้วค่อยแยกออกมา เจ๋งว่า ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบโครงกระดูกที่ มันใหญ่ยักษ์แล้วก็ครบถ้วนได้ขนาดปกติจะเห็นเป็นซาก
But in nineteen forty-two, the Germans introduce a fourth rotor into their naval to decrypt. The location of the U-boats is once again a mystery.
อันนี้เป็น เครื่องถอดรหัสนะ คะ คุณอาจจะงงว่าตอนนี้อยู่ไหนนะคะ เราอยู่ที่ Spy Space เป็นเหมือน คล้ายๆพิพิธภัณฑ์ที่เขาให้เราลองเป็น spy แล้วก็เขาจะแบบ สรุปผลตอนจบว่าเราเหมาะกับการเป็น spy หรือเป็นอาชีพอะไรในนี้หรือเปล่า แล้วก็จะมีประวัติต่างๆเกี่ยวกับ spy ของแต่ละคนวิธีการเป็น spy แล้วก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ spy นะคะ สนุกมาก ตอนนี้ค่ะวาร์ปมาอยู่ในเรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไม่ได้กินสักทีนะคะ ร้านนี้เป็นร้านดังที่ใครๆก็ต้องมากินไม่แพ้เอออีกร้านหนึ่งที่เรากินไปแล้ว Shake Shack ฮิสั่ง take away มา อันนี้หกเหรียญเป็นเบอร์เกอร์ signature เลย แล้วก็มีน้อง
ถ้าให้พูดถึงร้านฟาสต์ฟู้ดในอเมริกาเนี่ย ร้านนี้เป็นร้านที่หลายๆคนแนะนำกันมาเยอะมากว่าให้มากินเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายร้านเนี้ย แล้วมันอร่อยจริงๆทุกคนมันแบบ ต้องมาลองเองอะรสชาติคือมันไม่ใช่เบอร์เกอร์ปกติที่เรากิน plain ๆกันอะ
คนราคา ไอติมอันนี้ตอนแรกนึกว่าจะประมาณสี่ห้าเหรียญแต่จริงๆแล้วว่ามันแปดเหรียญมันแพงเราไม่น่าซื้อเลยเราควรถามราคาเขาก่อนสั่งนี่เราสั่งก่อนแล้วค่อยถามราคา
รุ่นพี่ที่นี่บอกว่าไม่มีทางที่ไอติมรถเข็นจะราคา สองร้อยสี่สิบ บาท เราโดนหลอกแล้วแหละ เราควรถามราคาก่อนสั่งนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปอเมริกายังไม่จบนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย